สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ชมทางช่องสวนป่าร้อยล้าน วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาชมบัวแดงที่ผมปลูกไว้ครั้งก่อนนะครับ ในคลองน้ำนี่แหละครับ นะครับคลองน้ำผมยาวนะครับ เมื่อก่อนน้ำก็ขุ่นอยู่นะครับ แต่อย่างที่บอกว่าผมตัดเอาแฝกลง น้ำก็ใสนะครับ วันนี้ผมก็เลยพาท่านผู้ชมมาชม บัวโยนบัวแดงนะครับ ที่ผมโยนไว้ครั้งก่อน เริ่มออกดอกเยอะเนื่องจากว่าน้ำเริ่มใสดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะนะครับนี่ครับ ท่านผู้ชมคนไหนสนใจก็เอาไปทำได้นะครับ ดูคลิปกันก่อนนะครับ นี่ฮะ บัวแดง ประสบความสำเร็จนะครับนะน้ำตรงนี้ลึกประมาณสองเมตรนะครับ ประมาณสองเมตร นะครับ ประมาณสองเมตรหรือเกือบเกือบสองเมตรครึ่งนะครับนี่ฮะ แต่น้ำยังไม่เต็มมาถ้าน้ำมันเต็มมันจะอยู่ประมาณสามเมตรนะครับนะครับ ท่านผู้ชมคนไหนสนใจก็ฝากกดติดตามชมกด subscribe กดแชร์ได้ วิธีโยนก็อย่างที่ผมบอกครับห่อดินแล้วก็โยนครับแต่ต้องเป็นเง่าบัวที่ ไม่ได้ นะ เพาะขายก่อนนะครับคือเป็นเง่าบัวที่เอามาจาก สวนไร่สวนนาโดยตรงแท้ๆนะครับระวังจะโดนหลอกนะครับ ที่เขาบอกว่า ขายเง่าบัวนั่นหมายความว่าเอาเง่าบัว ที่เขาเพาะขาย สายแล้วแล้วก็เด็ดออก แล้วก็มาขายให้นะครับอย่างนั้นจะโยนไม่ขึ้นนะครับ เท่าไหร่ก็โยนไม่ขึ้นครับให้เป็นสิบโลยี่สิบโลก็ไม่ขึ้นนะครับเนื่องจากว่าเขาขายสายไปแล้วนะครับขายสายแดงๆนะครับที่เพาะสายบัวขายนะครับ ระวังจะโดนหลอกนะครับ ผมเอามาแชร์ไว้ก่อนนะครับนี่ฮะ แต่ถ้าเป็นเง่าบัวจากท้องไร่ท้องนาจริงๆที่สามารถขึ้นได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ครับ อย่างที่ผู้ชมเห็นนะครับ เพราะนั้นก็ฝากผู้ชมนะครับที่ติดตามชมนะครับ อยากจะหาบัวแดงมาปลูกเง่าบัว ตามเพจนะเพจไหน ดูให้ดีนะครับสามารถขึ้นได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางครั้งเขาก็ไปซื้อมาแล้วนะครับ เขาซื้อมาแล้วเขาก็เพาะสายขายเมื่อเพาะสายขายเสร็จปุ๊บเง่าที่เหลือจะไปไหนครับเขาก็เอามาขายตามเพจให้นะ โลละยี่สิบบาทสามสิบบาทนั่นแหละครับไม่ขึ้นนะผมบอกเลยครับมีท่านผู้ชมหลายคนบอกว่าซื้อมาแล้วทำไมไม่ขึ้นอย่างที่ผมบอกนะครับ นี่ฮะ อย่างที่ผมบอกแล้วล่ะครับเขาคือเขาทำสายขายไปแล้วนะครับระวังโดนหลอกเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมนะครับบัวไปเรื่อยนะครับนู่นยาวตลอดนู้นนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณครับที่ติดตามชม ทางช่องสวนป่าเลยนะครับ บัวแดงนะครับ นี่ครับน้ำใสมากนะครับผมบอกเลยครับน้ำใสน้ำไม่เหม็นนะครับและปลาเยอะมากนะครับดูได้ครับ นี่ครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับที่ติดตามชม สวัสดีครับ